เต้นสุดยอดอ่ะ พอมันเต้นปุ๊บเนี่ยมีแต่คนดูมันไง คนอื่นก็ไม่มีใครสนใจไง อย่าเพิ่งเอาหลานมานะเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้เกิด
นั่งหน่อยนั่งหน่อย
ยอดเลย
เอากินไอ้หนุ่ยกิน
ได้ห้ามไม่ไหวค่ะไม่ห้ามไม่ได้เลย
ไม่เอาแล้ว
แต่ยินเสียงเพลงที่ออกจากไว้
อันนี้หมดเลย
โอ้ฉีกเนื้อมันเลย
ขึ้นไปข้างบนกันไป
เฮ้ยของเราหมดเลย
ก็รอเด่นทีนี้เป็นตัวอื่นแต่เป็นเอง ตัวหาอะไร ก่อนเป็นตัวมันนั่น
หาตัวอะไร
อ้าวกินแล้วเก็บกันที่ค่ะสามคนค่ะ เออ เอาลับ อันตัวเก็บดูใช้เท้าหมดเลยดูนะ เอาเก็บของใครของมันเก็บของมันเก็บชามเลย
กินหมดมั้ย
ไม่
ตัวเนาะ
มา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 
ตายตัวมันเนาะ
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก เดี๋ยวดูโทรศัพท์ป้ากับโทรศัพท์ป้ามัน
อ๋อต้องขึ้นข้างบนลงมันขึ้นไม่ต้องอยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว
เฮ้ยหนักแล้วเหรอ
น้ำไปนั่นน่ะ
อะไร
นี่ของใคร
ของอัน
ขึ้นไปเอาผ้าที่ทรงที่จะเตรียมไปบ้านมาให้เขาไปนอนได้แล้วนะ
นี่ก็กินดีจังเลย
ไอ้เหี้ยไม่หมดเนี่ย
เพลงผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอ เพลงผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอทำไมเป็นรูปเด็กร้องกันนะ
สวยจะตายด้วยเลยตายเนี่ย
ทำไมเป็นรูปเด็กนั่นกันเนาะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมเป็นเด็กอะ
กินหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วไปขึ้นไปข้างบนเลย ไปห้องแอร์เลยแล้วอาบน้ำกันมายังตาม
อยู่ไหววะนอนนี่ป่ะ
นอน แล้วมันก็อยู่กันอีกตากลับก่อนตามันก็กลับไปก่อนนะตา มันกลับไปก่อนที่มันไว้ก่อนสองคนนะ
อ่ะ
เป็นอะไรวะลืมไปแล้ว
เนี่ยมีเครื่องนี้ด้วย เอาวัดให้เดียว
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้งานเดี๋ยวค่ะ
ที่โรงเรียน
อันนี้ผ้าเนี่ยเหรอ
เออ
เปิดเต้นตลอด
รักอย่างดี
เอ็นเพลงไม่ได้
อยากไปนอนให้มันนอน อ้าวนอนแล้วนี่ ลองมึงอยากไปนอนยังอ่ะ ไปนอนยัง
จะไล่ไปข้างนอก
หยิบกระเป๋าหน่อยได้ปะ
ทำไมเป็นเด็กวะน่ะ
มากกว่านี้
มันจะไปเดี๋ยวพา
กระเป๋านี้เนี่ย เนี่ย
ว่าแจ
อะไร
กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
ยาย
เนี่ย
เดี๋ยวเรา
จะหาเจอ
เดี๋ยวรอไอ้นายก่อนไอ้นายมาจะพาไป
เอาอย่าเอานิ้วกลางมา
เอานิ้วกลางมา
อันนี้วัดค่า
จะพาไปนอน
วัดค่าหัวใจ เอามา วางนี่ เอามานิ้วกลางมา
เพื่อ
เอออยากวัดเล่น
โชว์ให้ดู
ตอนแก่อยู่กลัวทั้งวันอะ แล้วเด็กก็จิ้มนิ้วให้แม่ด้วย เดี๋ยวกันว่าของ
เอาละครับวันนี้เราก็ต้องเตะกัน
ค่าของยอนแล้ว95ขึ้นมันจะ